ปิดตำนาน สิบห้า ปี ตลก หก ฉาก ทีมงาน นักแสดง รวมตัวกินเลี้ยงอำลาค่ะ บอกเลยว่าสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยมามากกว่า สิบห้า ปีนะคะสำหรับตลก หก ฉาก ล่าสุดมีรายงานว่า ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ท็อฟฟี่ สามบาทห้าสิบ ออกมาโพสต์ภาพส่งท้ายทีมงานแสดง และนักแสดงทุกคนค่ะ ได้โพสต์ภาพผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุเอาไว้ว่า งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา ปิดตำนาน สิบห้า ปี ตลก หก ฉากสำคัญที่สุดก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบพระคุณบริษัท Workpoint พี่ตา พี่จิก พี่โอ พี่แก้ว แม่ดาว แม่เดือน และพี่ๆผู้บริหารทุกๆคน ที่ให้โอกาสเด็กบ้านนอกคนนี้ ได้มีที่ยืนที่สง่างาม ในฐานะนักแสดงภายใต้สังกัด Workpoint ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตในการเป็นนักแสดงของบ้านหลังนี้ โอกาสแรกที่สุดที่ประทับใจคือรับหน้าที่เป็นผู้ช่วย นั่นก็คือช่วยพี่หม่ำเป็นพิธีกรรายการหม่ำโชว์รายการที่สองของผมก็คือตลกหกฉาก เปิดกล้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมได้เป็นนักแสดงชุดแรกตั้งแต่เริ่มเลยครับ มาจนถึงปัจจุบัน แน่นอนว่าความสัมพันธ์ของทุกคนที่เกี่ยวข้องในตลกหกฉากนี้ มันช่างแน่นแฟ้นและอบอุ่นที่สุด ซิทคอมเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ให้ผมได้มีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดี มีคนรู้จัก ได้ฟูมฟักและซึมซับวิชาทางด้านการแสดง จากนักแสดงที่มากความสามารถทุกๆท่าน ตลกหกฉากทำให้ผมมีชีวิตที่มั่นคงได้ซื้อบ้าน ซื้อยานพาหนะที่เป็นฝัน ผ่านตัวเองจากนักร้องกลางคืน มายืนจุดที่ใช้คำว่านักแสดงอาชีพได้เต็มตัว วันนี้ตลกหกฉากจะกลายเป็นตำนานที่ผมและทุกคนจดจำไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางกันมาถึง สิบห้า ปี กับขอบพระคุณแฟนๆรายการทั่วประเทศ ที่รักและให้กำลังใจรายการเราตลอดมา รายการอยู่มาถึง สิบห้า ปี ก็เพราะว่าผลตอบรับที่ดีๆของแฟนนั่นเองครับ คนดูทั้งประเทศและเมื่อคืนนี้ขอบคุณพี่ตุ๊กกี้ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดมีตติ้งปิดฉากให้กับพวกเราทุกคนครับ แม้วันเลี้ยงส่งท้ายเมื่อคืนนักแสดงจะมาไม่ครบก็ตาม เนื่องจากหาคิวให้ลงตัวครบกันยากมากๆสำหรับทุกคน เพราะว่าทางหกฉากได้คืนคิวของการถ่ายทำทั้งปีให้นักแสดงทุกคนแล้ว ทุกคนจึงนำคิวไปลงกับงานต่างๆต่อไป เมื่อคืนมีความสุขมากๆเลยครับ รักทุกคนมากๆ รักตลกหกฉากตลอดไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นจริงๆค่ะ ความอบอุ่นจะเป็นยังไงมาติดตามกันค่ะ